มึงวาดอะไรของมึงนะ อีเดี๋ยวมึงวาดอยู่แต่อะสมุดเรียนนะเว้ย วาดเออ มึงมองอะไรของมึงเนี่ย มองอะไรของมึงเนี่ย
เอา
อ๋อแล้วโอเคโอเคโอเคเหี้ยเกือบบาดมือแล้วไง เฮ้ยมองอยู่ได้นะเนี่ยมึงเนี่ยมองอะไรนักหนาวะ
ไม่ได้มองอะไร
สัตว์แม่งจะบาดมือแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยกูว่านัดมองมึงว่ะ
บ้าไม่ใช่ เออกูว่าไม่แน่มันอาจจะชอบมึงก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยแม่งชอบมึงแน่ๆเลยอ่ะ
บ้ามึงก็พูดไป
แอะแอะแอะ
ไม่หรอกไม่ได้ชอบมึงหรอก
เออไม่ชอบมึงหรอกมึงไม่สวยอ่ะมึงไม่สวยมึงงั้นนั่งไปเถอะ
เออ
นัดทำอะไรอยู่
หวานเล่นกีตาร์อยู่
เล่นให้ฟังหน่อยดิ
เดี๋ยวนะ เดิน มองคนไม่รู้ วนเวียนและเป็นอยู่ดูไปก็รู้สึกอยาก เหมือน ลองมอง
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงแค่บอกว่ารักเธอได้ปะ
ได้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 หวานร้องนะ
อ่า
เฮ้ยหวานเรากลับบ้านแล้วนะ
กลับแล้วเหรอ เออบ๊ายบายนะ
นะหยุดชนะมึง
เฮ้ยอยู่ทำไมวะ
เอาเงี้ยไปด้วยกันหมดอ่ะ
ชอบมโนเหรอ
มึงชอบปะเนี่ยเฮ้ยมึงอย่าเล่นเลย
แกอมยิ้มอ่ะ นั่นดิ นั่นดิ อ้าวทำไมเหี้ยเพื่อนเลยพูดอะไรบ้างเซ่ บอกมาเลยให้เราเพื่อนกันนะ
บอกเพื่อน
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงนะ3 4
รีดพร้อมพร้อมรีดพร้อมพร้อมนับ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4
โอ๊ย
พี่หวาน อะไรปะเนี่ย
โอ๊ยเจ็บปะนะ
ค่อยๆ
เฮ้ยมึงสองคนนั้นเล่นอะไรกันวะกูกินทั้งวันอะทั้งวันอะอะไรอะอะไรอะ
เราสายเดี๋ยว เฮ้ยกูไม่ได้คุยกับมึงนะ คือถามจริงเว้ยมึงชอบมโนจริงเหรอ
จริง
เฮ้ยคนนี้เจ้าชู้เว้ยกูได้ข่าวมา
ไม่สนใจหรอก
มันเฮ้ยเหมือนมึงเล่นกับไฟนะเว้ย
ไม่สนใจอยู่แล้ว รักจริงหวังแต่งว่ะ
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้กีตาร์เหรอ
กีตาร์ไม่อยากเล่นหรอกอยากมาคุยกับมโนมากกว่า
พูดงี้คิดอะไรกับเราปะเนี่ย
ไม่ได้คิดอะไร
แล้วชอบเขาเหรอ แล้วชอบเขาเหรอ
ชอบ
ว่าแล้วนี่เราเป็นอะไรกันเนี่ย
เพื่อนมั้ง
ทำไมต้องมังด้วยอ่ะ
เป็นแฟนเลยปะล่ะ
อยากเป็นก็เป็นดิ
กับเขา จะแบ่งปันอากาศ หายใจ จะใช้ ทุกวินาที ร่วมกัน
แค่เธอ ไม่ใช่แค่เขา มีอีกหลายคนเชื่อในสิ่งเหล่านี้ที่เธอกับเขา และอีกมากมาย เรียกว่าความรัก ที่ช่วยเคลื่อนโลกใบนี้ หมุนไป ทำให้ยังคงหมุนไป
เฮ้ยหวานมึงคบใครอยู่วะ
ทำไม
มึงคบใครอยู่อ่ะ เปล่าเพื่อนๆเขาอยากรู้กันอ่ะ
ไม่มี
มึงอ่ะกูเตือนไว้นะเว้ยมึงอ่ะคบทีละคน เออ ระวังเถอะมึงจะไม่เหลือใคร
มีชีวิตเพื่ออะไร มันหมดความหมายเมื่อไรเธอ ต่อไปคงได้แค่พา ถึงวันเวลาที่เลยผ่าน รู้ดีว่ามันจะเกิด แต่ก็เตรียมใจไม่ทัน ที่สุดความรักในความต่างกันก็เลิกรา เมื่อชีวิตไม่ใช่ฝัน เธอเหนื่อยกับฉันมามากพอ ไม่ผิดที่เธอจะท้อ ขอไปเจอคนที่ดีกว่า แค่มีบางคนที่เจ็บ จนไม่อาจหยุดน้ำตา ไม่อาจทำใจ ไม่ทันได้เตรียมใจเป็นคนมันนอนไม่ได้ น้ำตายังคุ้มปาก ความรักกันไม่เจ็บง่ายเป็นเสียที่เรียนหมดเสียไหลเจ็บ
อ่ะว่าไง Okay, you can sit down.
เฮ้ยเป็นไร เฮ้ยเป็นอะไร
ออกไปรอข้างนอกก่อน
เฮ้ยเป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาขึ้นมาเรียนก่อนก็ได้เดี๋ยวไปห้องพยาบาลเอง
เออเดินไปดีๆนะให้พี่ส่งว่า
ไม่เป็นไร เฮ้ยมึงมันเป็นไรวะกูแค่บ่นไปนิดเดียวนะเว้ยทำไมต้องทำอย่างนั้นด้วยอ่ะ แล้วทำไมมันอ้วกอย่างนั้นวะ มันเป็นไรวะ
มันสำออยปะว่ามึง
เออหรือมันตอแหล
เฮ้ยมึงแต่ว่าเมื่อวานอะเมื่อคืนตอนกลางคืนมาไปหาแฟนนะเว้ย
ตอนคืนเลยเหรอ
เออตอนกลางคืน
มันบอกมึงเหรอ
เออมันบอกกูเฮ้ยแต่ว่า แล้วมันอ้วกอย่างเงี้ยมึง
เฮ้ยแต่กูได้ยินมาว่าแฟนมันเยอะนะเว้ย
กูก็เห็นไปหลายวันแล้วนะเว้ย อ้าวเหี้ย แล้วมึงทำไงเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันมีอะไรมันไม่บอกพวกเราอ่ะ รอดูก่อนปะ เฮ้ยหรือว่า
บิ๊กกำลังมีอะไรจะบอก เราท้อง
ท้องกับใคร เฮ้ย เหลือแต่กูใช่เรื่องของกูอย่ามายุ่ง ไป เรื่องที่นัดได้ยินเมื่อกี้มันหมายความว่ายังไง อธิบายนัดฟังหน่อยได้ไหม อธิบายมาดิ
แต่ทำไม ต้องจำเมื่อเธอไม่คิดจริงใจ ทำไม ความรักที่เธอนั้นลืมต้องเก็บ มาคิดฟูมฟาย อะไรอะไรยังย้อนเข้ามา ทุกช่วงเวลานั้นยังไม่เคย จางหายวันที่ฉันมีเธอไม่ว่าเวลาจะน
นเท่าไหร ฉันลืมไม่ได้จริงๆ